ทำอยู่ตอน intro ครับเพลงนี้อยู่ใน key C minor นะครับ เริ่มต้นด้วยสาย1สาย2ครับช่องที่8ดีดสาย2ก่อนนะครับ สาย2สาย1สาย2สาย1ขึ้นมาสาย2ช่องที่8สาย1แล้วก็มาช่องที่11 push off กลับมาช่องที่8ประมาณนี้ นะครับ ต่อจากนั้น สาย2สไลด์มาถึงช่องที่13สาย1ช่องที่11 13ดัน3ครั้ง คลายลงมา11สาย2ช่องที่13จะยากขึ้นพวกสไตล์บูนะดันสาย1ช่องที่13นิดเดียว แล้วคลายลงมา11สาย2ที่13เรามาช่องที่11สไลด์ถอยหลังมาช่องที่8ตรงนี้ยากขึ้นนะ นี่มือขวาจะดีดขึ้น ช่องที่11 2ก็ ช่องที่13ดีดขึ้น พุทออฟมาช่องที่11แล้วก็สไลด์ถอยหลังมาช่องที่8เลยยากแค่นี้ เพราะว่ามันสะบัดค่อนข้างเร็ว ส่วนสายนี่ยากส่วนสายสไตล์บลู ครับต่อนะครับ สาย1สาย2ช่องที่8เดิมดีสาย1ก่อนสาย2สาย3ช่องที่10ดีสาย2สาย1ดันสาย2 11ประมาณนี้ สาย1สาย2ช่องที่8สาย3ช่องที่10ลงไปสาย2สาย1ที่8ดันสาย2ที่11รอบ เราไปสาย1สาย2ช่องที่8สาย3ช่องที่10ดัน พาลงมาพุทออฟมาช่องที่8สาย4ช่องที่10ลงไปสาย3ช่องที่8ทำออนมา10ประมาณนี้ ตอนนี้ ปลดออฟมาช่องที่4สาย10สาย3ช่องที่8 7หนึ่งครั้งสไลด์มาช่องที่12สาย2ช่องที่11จับค้าง หนึ่งช่องค้าง สาย2สาย2กับสาย3เนี่ย ติดสายคู่แล้วสไลด์หลังช่อง10 3ช่องที่8สาย4ช่อง10จากนั้นซับไปเดินช่องที่10สาย4ครับสาย3ช่องที่8 10สไลด์มาช่องที่12ตรงนี้จะเป็นลูกกวาดสวิป มีที่สาย1ช่องที่10สาย2ช่องที่11สาย3ช่องที่12ตรงนี้จะเป็นบล็อก G minor ตัวนี้กวาดขึ้น3สาย สไลด์ถอยหลังมาช่องที่10 3ช่องที่8สาย4ช่องที่10ตรงนี้แล้วถอยมาช่องที่8แล้วทำออกมา10 4ประมาณนี้ครับ หมูต้นโซโล่กลางครับเริ่มต้นสาย1ช่องที่3 2ช่องที่4 3ช่องที่5สาย4ช่องที่6ไว้ลงไปสาย3ช่องที่5 3ช่องที่4มาสาย1ช่องที่6แล้วมาดันสาย2ช่องที่6จากนั้นมาสาย3สไลด์มาช่องที่12 2ที่11 13แลนเสียง มาครั้งที่2เหมือนเดิมครับ2สาย3 11 13ดัน คลายลงมา13 11ลงมาสาย1ช่องที่13ดัน ครั้งที่2ครั้งที่3คลายลงมา ไหลมาช่องที่15สาย3ช่องที่13 12 13นะฮะ จากนั้นมาสาย1ช่องที่8 2ช่องที่8 2 11แต่มาสนิทก่อนช่องที่8 2ที่8มา13ที่มาสาย3สไลด์จาก12ถอยมาช่องที่8 push off มาช่องที่ มาช่องที่10ครับแล้ว push off มาช่องที่8 12ถอยมาช่อง10 push off มาช่องที่8สาย4ช่อง10ประมาณนี้ครับ แล้วถอยช่องที่8ครั้งแล้วก็ hammer on มาช่องที่10มาดูตอนลูกจบครับ อยู่ในบล็อก C minor อยู่ครับสาย4ช่องที่10ลงมาสาย3ช่องที่8 hammer on มาช่องที่10 2ครั้ง โดยที่นิ้วชี้เราทาบสาย1สาย2สาย3ช่องที่8นะครับบล็อกที่นี้ hammer on มา2ครั้ง ที่มาสาย4ช่อง10 8 10ต่อชุดที่2เหมือนเดิมครับ ดีสาย4ช่องที่10ก่อนลงไปสาย3ยิงแต่สาย3ไป2ที่1ไม่ได้ฮะแล้วก็ hammer on มาช่องที่10 2ครั้ง ต่อช่องที่8สาย3แล้วก็มาสาย3ช่องที่10สไลด์มาช่องที่12สาย2ช่องที่11แล้วก็มาชุดแรก สาย4ช่องที่10แล้วลงมาสาย3ช่องที่8 hammer on มา10 2ครั้ง ขึ้นมาสาย4ช่องที่10 8จากนั้นพอชุดสุดท้าย สาย4ช่อง10สลับกับสาย3ช่องที่8เริ่มต้นด้วยสาย4ช่อง10ก่อนครับ2ครั้ง กับสาย3ช่องที่8นะครับ มาช่องที่10สาย3สไลด์ ถึงช่องที่12ตรงนี้เป็นบล็อกเดิมตอน intro เป็นบล็อก G minor สาย1ช่องที่10สาย2ช่องที่11สาย3ช่องที่12กวาดขึ้น สาย3ช่องที่10 push off ช่องที่8สาย4ช่อง ที่10เนี่ย แล้วก็ถอยช่องที่8 hammer on มา10